พวกเราทั้งหมด2 3 4 ขอบคุณค่ะ
เล่นอะไร Imposter เป็นอะไร
เป็นมันธรรมดา
เราเคยเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เล่นแล้วชนะเขาบ้างไหม
โยขอโหลดอันนี้ อันที่สอง
ไอ้นั่นดิไอ้อะไรแฮกเกอร์อะไรอะ
นี่ไงอีพอเตอร์ที่เราทำ
ไม่ใช่ที่โหลดให้พ่ออะอันแรกอะ
เราบอก
เออ Roblox มีเกม Roblox แล้วมั้ง เราจะได้ไปเล่นด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่เราไม่ค่อยเจอหน้า อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยล้มล้มล้มโอ้ ลูกกระตาได้มีเหรอ
อืม
นะ ว้า พ่อทำอะไรพ่อทำไม ถ่าย TikTok เหรอ
พ่อถ่ายวิดีโออยู่ค่ะลูก
มามามา มา งงว่ะ
ทำตัวน่ารักน่ารักดิทำยังไงคะสวยๆน่ารักน่ารัก
พ่อพอแล้วพอแล้ว
<laughs> พ่อจะถ่าย ถ่ายไว้เฉยๆลูก
เจ็บ